ใส่มะเขือพวงลงไปนะจ๊ะ ลืมนึกขึ้นได้ นี่ใส่มะเขือพวงลงไป วันนี้เราจะหมกหน่อไม้นะคะ ก็มีกระเทียมหอม พริกตะไคร้แล้วก็ กระชายนะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกให้เข้ากันเนาะ เราจะใส่หมูสามชั้นนะคะนี่ เราก็จะผัดหมูสามชั้นก่อนนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึง หมูเริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้นะคะ ตำหยาบๆนะ แล้วก็ไปผัดให้หอม ระหว่างผัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำข้าวเบือกันเลย ข้าวเหนียวเราแช่น้ำนะคะ ข้าวสาร แช่น้ำ เราก็จะตำ เดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้ที่เราต้มไว้นะคะ อันนี้เราต้มใส่ผง เราต้มใส่ผงอันนี้นะคะ ผงสาหร่ายสไปรูลิน่า แล้วก็ ผงอันนี้ ผงคลอโรฟิลล์นะคะ ผงคลอโรฟิลล์นะคะ อย่างละ1ช้อนชานะคะ เราต้มใส่ในนี้แทนใบยะนาง ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะใส่น้ำไปด้วยนะคะ ใส่หน่อไม้แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องนะคะ ผงนัว ใส่ผงนัว แล้วก็ น้ำปลาร้านะจ๊ะ น้ำปลาร้า ใส่ตามชอบเลย นี่เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวเบือนะคะ นี่เราตำข้าวเสร็จแล้วเราก็จะผสมน้ำนะคะ นี่น้ำข้าวเบือ ก็จะใส่ลงไปเลยนะ ให้เขาหนืดๆนะ อันนี้เราจะใส่เห็ดไปด้วยนะ เห็ดที่ เขาเรียกเห็ดอะไร เห็ดหนังไก่นะคะ วันนี้ทำกินไม่หมด กินไม่หมดแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็เอามาอุ่น เอามาเวฟกินทีหลังได้นะคะ โอ้ เครื่องแน่นมาก ใครจะใส่หอม ใส่ต้นหอม ใส่อันนี้ได้นะ เราใส่ ผักชีนะคะ ผักชีลาว ที่เราแช่ฟรีซไว้นะคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ใส่เห็ด เห็ดหนังไก่ นี่ ใส่ข้าวเบือเหนียวๆ ใส่มะเขือพวงลงไปนะจ๊ะ ลืมนึกขึ้นได้ นี่ใส่มะเขือพวงลงไป ป๊าด หม้อเบ้อเร่อเลย ดู หม้อใหญ่มากเลย กระทะ กระทะเต็มๆ จะใส่ช่องฟรีซไว้ กินนานๆ หมกหน่อไม้นะจ๊ะ หมกหน่อไม้แซ่บๆ นัวๆ